นี่คือวิธีการแก้อาการโยโย่ที่ดีที่สุดเท่าที่คุณจะหาได้ในประเทศไทยแล้วครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันครับผม ผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่เป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกวิธีการแก้อาการโยโย่แบบละเอียดแบบสับให้กับทุกคนครับ เพราะผมเชื่อว่าหลายๆคนในปัจจุบันนี้ครับผมเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ yo-yo effect หรือว่าอาการที่น้ำหนักตัวเนี่ยดีดกลับขึ้นมาจากการที่คุณลดน้ำหนักแบบผิดๆเนี่ยหลากหลายสาเหตุหลากหลายรูปแบบมากๆนะครับผมดังนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกวิธีอย่างละเอียดเลยว่า เราจะต้องแก้ปัญหาอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของปรากฏการณ์นี้ที่เรารู้สึกว่า โอ้ยชีวิตนี้กูคงต้องอ้วนไปทั้งชีวิตแน่ๆเลยนะครับผมอย่างแรกครับที่คุณจะต้องทำครับผมนั่นก็คือการตั้งสตินั่นเองครับภาวะ yo-yo effect ครับผมคือเกิดจากการที่เราทานอาหารในปริมาณที่น้อยเกินไป ได้รับสารอาหารน้อยจนเกินไปครับทำให้ร่างกายนะผมรู้สึกว่ามีภัยและลดการเผาผลาญลง มันเป็นกลไกทางธรรมชาติที่คนที่ลดน้ำหนักแบบผิดๆเนี่ยต้องพบต้องเจอกันอยู่แล้วครับผมไม่มีใครรอดพ้นไปได้นะครับ ปรากฏการณ์ที่คุณจะเจอคือ ต่อให้คุณทานน้อยแค่ไหน แต่น้ำหนักจะยังนิ่งอยู่ ในบางกรณีคือคุณทานเยอะขึ้นมานิดเดียว แต่มีการสะสมไขมันส่วนเกินเพิ่มเติมขึ้นมาแบบก้าวกระโดด และถ้าเกิดว่าคุณกลับมากินตามปกติครับผม การเพิ่มขึ้นของน้ำหนักตัวแล้วก็ไขมันส่วนเกินจะเกิดขึ้นแบบรวดเร็วแบบคือขึ้นแบบปี๊ดเป็นกราฟพุ่งขึ้นสูงเลยครับผม และคุณไม่สามารถที่จะหยุดยั้งมันได้นะครับ นี่คือเป็นปรากฏการณ์ yo-yo effect ที่คนส่วนใหญ่มักจะเจอ และการที่คุณกลับมา diet ใหม่ ร่างกายก็จะไม่ตอบสนองแล้วครับผม คุณจะไม่สามารถที่จะลดไขมันหรือว่าลดน้ำหนักลงมาได้แล้ว เนื่องจากว่าร่างกายของคุณมันดื้อต่อการลดน้ำหนักของคุณแล้วนั่นเองครับผม ดังนั้นนะครับสิ่งแรกที่คุณจะต้องทำคือตั้งสติก่อน หายใจลึกๆ และดูสิ่งที่เกิดขึ้นรอบข้างของคุณก่อน ว่าตอนนี้ร่างกายของคุณเนี่ยมันมีความผิดปกติอยู่ เกิดขึ้นจากการที่คุณทานอาหารน้อยได้รับสารอาหารน้อย ร่างกายรู้สึกว่ามีภัยนะครับ วิธีการแก้คือเราต้อง reverse มันด้วยการ กลับมาทานอาหารอย่างสมดุลนั่นเองครับผม ในข้อที่สองครับผมคือการปรับการทานอาหารของคุณให้มีความสมดุลสำหรับร่างกายของเราให้มากที่สุดครับผม โดยที่คุณจำเป็นจะต้องทานอาหารจากธรรมชาติเป็นหลัก แป้งนะผมก็คือกินข้าวข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่พวกนี้คุณจำเป็นจะต้องหามาทานแหละนะครับผมเพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่มากเพียงพอ และเป็นสารอาหารที่ดีๆครับสำหรับร่างกายของคุณครับผมสองคือการทานโปรตีนจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นตัวของเนื้อสัตว์เนื้อปลาเนื้อหมูเนื้อไก่แพะแกะอะไรก็ได้ที่เป็นเนื้อสัตว์จากธรรมชาติ อันนี้คือโอเคทั้งหมดครับผมสามคือการทานไขมันดีนะผมไม่ว่าจะเป็นตัวของเมล็ดอัลมอนด์แมคคาเดเมียวอลนัทนะครับไข่แดงพวกนี้นะผม fish oil หรือว่าน้ำมันมะกอกพวกนี้ครับจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างสมดุลให้กับร่างกายของเราได้นะครับและการทานผักและผลไม้ ก็มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการที่ทำให้ร่างกายของเรากลับคืนสู่สมดุลได้อย่างรวดเร็วมากที่สุดนั่นเองครับผมครับ ดังนั้นการทานอาหารจากธรรมชาติในปริมาณที่เหมาะสมและก็มากเพียงพอครับ จะช่วยทำให้คุณเนี่ยสามารถหลุดพ้นจากภาวะ yo-yo effect ได้ ซึ่งปริมาณการทานอาหารนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณนับแคลอรี่ไม่เป็น ไม่เป็นไรนะครับ ให้ใช้วิธีการเขาเรียกว่า My Healthy Plate นะครับของ Mo Howard ครับผมก็คือการที่เราทานโปรตีนอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของอาหารที่เราทานอยู่ต่อหน้านะครับก็คือ หนึ่งในสี่ ของอาหารที่เรากินนะครับผม อย่างที่สองคือการทานแป้งนะครับอยู่ที่ หนึ่งในสี่ ของจานอาหารของเรา หรือว่า หนึ่งในสี่ ของอาหารที่เรากินในวันนั้นๆนะครับ และอีกครึ่งหนึ่งในนั้นนะครับก็คือตัวของผักและก็ผลไม้นั่นเองครับ แล้วก็จะมี ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณ สองถึงสี่ ช้อนโต๊ะต่อวันที่เราจะทานไขมันดีเข้าไปครับผมครับ จะเป็นการช่วยที่ทำให้เราเนี่ยเจอกับสมดุลของร่างกายของเราครับผม ร่างกายจะได้รับสารอาหารที่ดีๆเนี่ยนะครับอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าการทำแบบนี้จะต้องทำอย่างต่อเนื่องยาวนานอย่างน้อยที่สุดนะครับผม คือ สี่ถึงแปด สัปดาห์ครับ ไม่สามารถมีใครตอบได้ว่าภาวะ yo-yo effect จะจบลงเมื่อไหร่นะครับผม มันขึ้นอยู่กับว่าร่างกายคุณเนี่ยนะครับจะยอมที่จะกลับมาเผาผลาญได้เร็วเดิมเนี่ยเมื่อไหร่ก็คือขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนั่นเองครับ แต่อย่างไรก็ตามการควบคุมอาหารเพียงเดียวนะครับผมไม่ได้มีผลที่จะช่วยทำให้คุณเนี่ยสามารถหลุดพ้นจากภาวะ yo-yo effect ได้เร็วขนาดนั้นครับผม ถ้าเกิดว่าคุณไม่ออกกำลังกายครับ ซึ่งนั่นก็คือข้อที่สามนั่นเองครับผม การออกกำลังกายในรูปแบบของการใช้แรงต้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฝึก weight training นะครับ การฝึก bodyweight ที่บ้าน การฝึกโยคะนะครับ หรืออะไรก็ตามนะครับผมที่มีแรงต้านที่เกี่ยวเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อครับผม จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้คุณเนี่ยมีเนื้อเยื่อที่เกี่ยวเรื่องของการเผาผลาญที่เพิ่มสูงขึ้น และทำให้การเผาผลาญของร่างกายของคุณเนี่ยนะครับผม มันมีความเป็นปกติได้เร็วที่สุดนั่นเอง และที่สำคัญคือการที่เราออกกำลังกายเป็นประจำครับผมจะช่วยเกี่ยวเรื่องของการใช้พลังงานที่เรามีการกินเข้าไปนะครับ เป็นการชะลอ การเพิ่มขึ้นของน้ำหนักตัวแล้วก็ไขมันส่วนเกินของเราณขณะที่เราอยู่ในภาวะโยโย่นั่นเอง ดังนั้นการออกกำลังกายในรูปแบบของการใช้แรงต้าน จะเป็นตัวช่วยเกี่ยวกับเรื่องการปรับระบบการเผาผลาญของร่างกายของเรา และอย่าลืมที่จะฝึก cardio ครับผมครับ เพราะว่าในช่วงจังหวะที่คุณมีน้ำหนักตัวที่ไหลขึ้นครับ การฝึก cardio จะเป็นเหมือนตัวของ bumper คือตัวดักนะผมไม่ให้ตัวของน้ำหนักตัวคุณเนี่ยมันไหลขึ้นไปแบบสูงมากเกินไปนั่นเองครับผม ดังนั้นการฝึก weight training แล้วก็การฝึก cardio ครับผมนะจะเป็นตัวช่วยชะลอไม่ให้ตัวของน้ำหนักตัวของคุณเนี่ยมันทะลุขีดขึ้นไปนั่นเองครับแป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit ทู เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit ทู ครับผม เพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit ทู ครับผม แล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit ทู ครับ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ และอย่างที่สี่ครับผมนะครับคือการกลับมาสังเกตตัวเองครับดูว่าเราเนี่ยสามารถที่จะหลุดพ้นจากภาวะ yo-yo effect ได้แล้วหรือยังครับผม โดยการเพียงแค่ดูที่ว่า น้ำหนักตัวของเราเนี่ยนะครับมันจะมีการไหลขึ้นใช่ปะจากการที่เราแบบเหมือนกลับมากินอาหารตามปกตินะผมต้องบอกก่อนว่าการที่คุณกลับมากินอาหารแบบสมดุลครับจะยังคงมีการเพิ่มขึ้นของน้ำหนักตัวอยู่เนื่องจากว่าร่างกายเนี่ยจะยังคงอยู่ในโหมดของการ เห็นว่าพลังงานทุกๆอย่างเนี่ยมันมีค่ามันจะทำการเก็บสะสมเป็นไขมันส่วนเกินไว้เยอะมากนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย มันมีของดีๆเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยว่ะแล้วร่างกายรู้สึกว่ามันรู้สึกปลอดภัยแล้วนะครับผมรู้สึกว่าร่างกายได้รับโปรตีนครับไขมันแล้วก็วิตามินและธาตุที่มากเพียงพอแล้วครับผมนะครับมันจะ เพิ่มการเผาผลาญของมันขึ้นโดยธรรมชาติเองเนื่องจากว่าร่างกายรู้สึกว่ามันเริ่มปลอดภัยแล้วนะครับมันสามารถที่จะใช้ตัวของพลังงานได้ตามปกติแล้วเปรียบเทียบง่ายๆครับผมนะครับเหมือนคนที่ไม่เคยมีตังค์มาก่อนนะครับแล้วจู่ๆเนี่ยเงินเข้ามานะครับเราก็จะพยายามเก็บทุกอย่างเก็บทุกอย่างหยดไม่กล้าใช้นะครับเราต้องได้รับเงินที่มากเพียงพอใช่ไหมเราต้องได้รับเงินมาทุกๆวันและในระยะเวลาที่นานมากพอจนกระทั่งเรารู้สึกว่าเราปลอดภัยเราถึงจะเริ่มกล้าใช้เงินที่เราเก็บไว้เหล่านั้นฉันใดฉันนั้นครับผมเหมือนกันเลยคือร่างกายจะกล้าใช้พลังงานออกไปได้เพิ่มมากขึ้นก็ต่อเมื่อมันได้รับสารอาหารที่ดีมากเพียงพอเป็นระยะเวลาที่เหมาะสมสำหรับตัวมันนั่นเองครับผมไม่สามารถตอบได้ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องสังเกตว่าน้ำหนักตัวของคุณมันนิ่งหรือยังและที่เจ๋งกว่านั้นคือถ้าเกิดว่าคุณเริ่มจะว่าคุณคุมอาหารได้ดีและคุณมีการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องแล้วใช่ไหมครับแล้วคุณเริ่มจะว่าน้ำหนักที่ขึ้นมามันเริ่มลง สองขีดสามขีดครึ่งกิโลนั่นคือสัญญาณที่บอกว่าระบบการเผาผลาญของคุณมันกลับมาดีดังเดิมแล้วดังนั้นคุณค่อยกลับเข้าสู่โหมดของการพยายามลดน้ำหนักแล้วก็ลดไขมันส่วนเกินต่อไปได้เลยแต่ว่าคราวนี้คุณจำเป็นที่จะต้องทำอย่างถูกต้องและถูกวิธีแล้วนะครับการอดอาหารการทานอาหารน้อยเกินไปการออกกำลังกายอย่างบ้าคลั่งเนิ่นนานเกินไปครับผมมีผลทำให้คุณกลับมาสู่ภาวะ yo-yo effect ได้อีกครั้งครับผมดังนั้นทำอย่างถูกต้องทำอย่างสมดุลครับผมและการลดน้ำหนักอย่างมีประสิทธิภาพก็จะเกิดขึ้นกับคุณครับผมและสุดท้ายคือจากเดิมที่คุณเป็น yo-yo effect คุณจะกลับมามีรูปร่างที่ดีดังเดิมและเขาอาจจะมีซิกแพคได้ครับผมถ้าเกิดว่าคุณทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็จริงจังมากพอนั่นเองครับผมอันนี้ก็อยากจะฝากไว้เลยครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดความดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเราเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ